มึงทักมาเลยถ้าคล่องๆอย่าทำเป็นแอคและยืนจ้องจ้องกูอยู่กับเมียมึงสองคนในห้องเมียมึงร้องได้ feel ในห้องกองกองน้ำแรกกระแทกแล้วแตกที่น่องน้ำสองที่ปากลาดหน้าเธอชอบจับลูดจับเลียเมียมึงอย่างคล่องเธอบอกน้ำกูหวานมึงกะทิลอดช่องเอาออกจากปากลากมาที่ล่องหัวคาบหัวขาอยากเสร็จอีกรอบคุยมึงมันเล็กเมียมึงเลยไม่ชอบถามเมียมึงดีว่ากูจะเสร็จกี่รอบตอนกูหมดแรงเธอขอขึ้นคล่องเอวแม่งอย่างดีในตอนเธอล่อนมึงรู้สึกยังไงเวลามองผ่านมุมกล้องแต่กูรู้สึกดีเวลาเธอดูดไอ้จ้อนอะ เวลาเธอดูดไอ้จ้อนอะ เพลงนี้มาลงควายเข้าคอกหลังกระจอกอย่างนั้นหวังสิทธิ์เข้ารอบเสร็จลามกากากให้เขาจะชอบกลับบ้านมึงไปไอ้ควายบ้านนอกไม่ต้องสงสัยว่ากระจะเข้ารอบกูจะบอกมึงให้มึงจึงกลับเข้าคอกข้องใจนัดเจอกูได้นอกรอบเด็กเหี้ยอย่างมึงเนี่ยกูชอบ มีสิ่งหนึ่งที่อยากบอกคือกูไม่เคยจะกลัวมึงถ้าไม่มีพ่อคอยปกป้องมึงมันก็แค่หมาตัวหนึ่งกูจะบอกอะไรไว้ข้อหนึ่งไอสัตว์ถ้ามึงยังข้องใจจะกลับไปเลียใครพ่อมึงหรือว่ามึงจะไปฟ้องใครกูไม่สนใจมึงจะเป็นพี่หรือน้องใครทำไมต้องกลัวเพราะเหตุใดยังไงทุกคนก็ต้องตายอ๋อ ยังไงทุกคนก็ต้องตายจะเป็นวันนี้หรือเมื่อไหร่พอหมดประโยชน์แม่งก็ไปกูเลยไม่คิดจะเชื่อใครไม่คนที่กูเคยเชื่อใจยังหักหลังกูยังเลือดเย็นแต่กูไม่คิดจะโทษใครเพราะทางที่เดินกูเลือกเอง เพราะทางที่เดินกูเลือกเอง Skyfall is my name เปรียบมึงเป็นรถกูพร้อมแซงมึงยังละหลังใน my way ตำแหน่งตัวจริงกูครองแทนกูเดินมาไกลด้วยสองขาความฝันกูจับไว้สองแขนกูสู้จนหลังกูชนฝากูไม่เคยคิดสำรองแผน